พี่น้องทั้งแปดคนเลยพี่น้องต้รับขอมาครับสบายดีนเอามจะมานา่น่เดี๋ยวพี่น้องนะกานน้าอตัวกอนพนองโอ้พี่น้องตอนนี้สี่องศาอาจารย์ขาวเกอบดีเอรอบดึกๆจเเด้อสี่องศา อ่ในใครน่องบนเดีเมื่อและพี่น่องให้อยู่ซอยงานเล้เขมมากเางไม่ได้ไม่ได้นอนอยู่ละนอนอย่ก็บกระตดดกระตดดนอนแล้วสบายพี่น่อยฟังรอยเสก่าคนเด้รอสาเก่าเลยรอสาเก่าคนตายเลยนรอสาเก่าอหรออานเม่เครื่องเจ้าน้าเฮ้ื่องคนเรื่องเจ้าอ่ะ โอ้ยหัวเลาแล้วเห็นตัวฉันอ่านแน่แน่ฝรั่งกับเมื่อแล้วพี่น้องเอฝรั่งมากระตูดน่นอนแล้วพี่น้องกินขผาวเด้อว่าจะพูดอันนี้ก็จะโม่งละปล่อยแต่หัวแต่นองเจ้าคนละบอกฝรั่งนะ

ดีทอดี่อกงจะบาจะสางเาพี่เ้องเออมวดีเลยมวบอ,อเป็นอนะนเป็นเป็นบอลของขอยใส่ไวไฟได้วยกัอเอาเอาเอาีกทีเ็ขอเชืนเน่อมให้มวแหงวะมงเัว,มว,มมวเมวยขาเห็นมีแจง้งอยู่แต่ว่าเวลาขฮาวไปเบิ่งนะเชื่อมต่อปุญนนึ่งได้บอไก่อนไ,อได้ เดี๋ยวเลยจ้ะเชื่อมไว้ฟ้ขอบคุณถุกเมนเดอร์สบายดีทั้งหนึ่งร้อยทามเป็นได้พี่นอ,อ,อกไไนพี่นอกทามเรเป็นได้ผู้เป็นทามเป็นทามพี่นอกเป็นได้พี่นอกวะ

แล้วค่ะน้าค่นะ,ะ,นะะ,นะะเป็นอะไรให้มองอ้อมหมอใจอุ้มถามดูแลสุขภาพเดินทางไทยโควิดมากอีกแล้วขอบคุณนะล่ะจีโน่กระหักซ่าสก๊อตแลนด์้วยี่นอ่นอไ,ปไปบักหลาเอ้ยสีไปสวงเขาหอ<ห> <laughs> เมาบ่เมาอยูพ <his Moon S 2> ี่น <facial> ้องเมายมหลับว่าเมาแกกระสองแล้วกันได้แล้วเด้อใช่บอนเข้าใจยงโเยเือแตละขวดสบายดีพี่น้องทั้งสามล้อสามคนน้่งอย่างน้้มาติดตามสองก้หนาหลอดุดขวดหนึงสดขวดว่าาเพคือสินะ เดทนอย่นงเ้าปั๊แสงไฟมันจะท้อนเห็นคือหัวโนคิดว่าเจ้าสาว่ลบมนละต้นใหญ่ไม่สบายอีกแล้วน้ำมะนาว้อนเลยขอบคุณา่าขอบคุณพี่หมเป็นไงตานน้องผลิตน้องลุง กูว่าอสู่ก่อนหน้ายกําลังพนาะังกาลงมาหน่ไหมเจ้าสาวเจ้าสาวเหนื่อยอยู่จ้าเหน่กกะล่อกเลยเนาะมันเสร็จงานเสร็จพิธีเลยพี่นาะปล่อเลยอยู่คนเดียวดีใจแทนขอบคุณจ้า หอได้แล้วโอ,น,อนหนาวจะได้อยู่กับนองกบน,งกอ,น,นองกอนนะขอบใจยังพูอะไมอ่ะขึ้น,อนอมองเหรอเล็กขอให้พี่โอนมีค่ะเอ้ยมีความสุขมากๆนะสาาขอบคุณหลายจาก กนแบบนี้ไปจนแก่เป็นเท่าเกาาอาขอบคุณมาขที่เป็นหมที่ไหนกัน่นนเลยพี่น้องเลยที่มัซัพพอร์ตกันา่าตลอดขอบคุณอย่างดีลนอนแล้วพี่น้องจ้าหนาวเบาหนาให้ความรักความอบอุ่นน้องเยอะๆนะเป็นคนนอนกอดเอนพี่น้อง ขอบคุณจ้าถ้าเสร็แล้วเอาห้องหอด่วนเด้อมานหนาวสาวปีกใบก่อนจ้าต้องออกบสักลำลามเลยสาสักลำลามสัสักอไรประตูางออกเยริ่ทางใหญ่เลยตั้ใหญ่สบายดี fc ทังรอยผู้เบา4นหนาวบ่จัน สาวอ้นควงไข่ฟ้อนลำวันนี้น้านักล่องพี่น้องโค้ชเป็นเป็นนักล่องแล้วพี่น้องหนักล่องที่มาลงตู้ลงคีย์บอร์ดเนาะบอาสาวเดี๋ยาวเบาเจ้าสาวเบิ่งอากาศเป็นตาหนาวสบายดีน้องอ้นและการหน้าูลูกคนต่อไปคือสิ สีตาทิพย์ <nervous S 2> นะคะสีตาทิพย you know ์เหอนงานต่อไปคิวของน้องโอ้นเด้อขอดแน่นแน่นโลดเบาหน้าเลนีล่นนี่เด้นพี่น้องขอดได้เป็นพวกเมียกัขอดได้ขอดโลดขอดได้มาเยับมาเลยเลนนี่พี่น้อง โอ้ยเห็นกินต้นคนทางลังเลยชอบภาพนอะเออมากอบภาพอยากเห็นเจ้าตัวเล็กๆใบเบาๆข้าวเป้าสักนึ่งกำลังเดินที่นอกนะพี่ดีใจจนน้ำตาซึมกับทั้งสองวันนี้กำลังทำเดินการทั้งสองนะขอบคุณอะไรเรื่อยเมืองคนใจบ้าน เอ้ยคนเมืองไกลบ้านเอ้ยหนูเล็กจะมานั่งอยู่ทําไมเข้าห้องไวๆน้องอ้นน้องนะสิไฟก่อนสวัสดีทั้งสวัสดีทาง6 1 5คนเดอ้อวอันนี้ก็ไล่ชดเป็นซองกาน้าเนาะซองกานาพองกานากวับดีคลิปพี่น้องวันนี้สนะคสสบายดีทีแอสก็เลยบมีเวลาเหตุคลิปอลไยก็วันนี้ เบียดแล้วฮ่ะเบียดเย้ะอาจารย์เราบอกว่าดิเบียดเนาะนอนเบียดกันเนี่ยสบายดี FC ทั้งร้อยสี่สิบไปคนแต่วันแรกครบแล้วสาวเราเนาะร้อยสี่สิบหกคนร้อยหกสิบแล้วเราเนาะอยู่ในพาควันแล้วมีความสุข เห็นตอนเต้นลำกันเต้นบ่เป็นเต้นำกับขยงขย e n พี่น้องเต้นบ่เป็นเต้นรำเต้นเป็นคือหมู่วมดสองเลยเต้นบ่เป็นอยากเห็นหน้าน้อยเรีวๆซันดูแลตัวเองนะโควิดรบาดแ้วคุณลายจ่เกการเด้อนะดีเถื่อน ดีเถื่อนมาแล้วูดดีเถื่อนเด็ดสุภาพเด้ดผูดีเถื่อนเต้นเนองโอ้ร้องไห้ทำไมผู้ซื้กลุมใจเนาะดีใจแหลมพี่น้องจ้าพี่น้องน้องลุงนอนแล้วเหรอจ้านอนแล้วสวัสดีเอฟซีจากเบลเยียม เบลีย่าสบายดีเอฟซีจับเบลียีาเยนาะวันนี้ไปจับมือกันสร้างครอบครัวทุกวันให้มีกว่าแรอยยิ้มจ้าขอบคุณหลายๆด้วยขอบคุณถูกแรงเชียร์แรงใจทุกถุกกคนองโชแน่จะนะเอยไว้กานลสิพี่น้องงมเดียวไม่ทีน้องไม่ทีน้องตอนตอนนั้นเขาอาวิมงถ่ายเลยเดิตอนนั้นชาวเปง จูงแขนเขาอันหอมหอมมีไข่ไทสบายดีพี่น้องพังเทดร่อยยิ้มเปิเน้ะยแปดจดน้ยนยกไดกหน้ากูซึ้กภใจนะพี่น้องที่สีได้มียพี่น้องมู้ซึ้ภูมใจ่อีได้มีเดยเมียก่นทีได้มีอคกันได้ยอนทิซทั้งร้ายเลยพี่น้องที เป็นกำลังใจให้หน้าแล้วก็โอนเงินมาให้หน้าจนไ้นมีย่จนไหนมียขอขอบใจอย่างใจดีหลางหลาด้วีนอะพูดเล็ซีสุขุสุนโอนเนาะหัวจะแล้วั่นสานแล้วนะเอฟซีหัวเลยสบายดีทั้งร้อยแปดสิคนได้พี่น้องร้อยแปบเจแล้ว โอ้ยกันนะเอ็นดูแท้สาวอ้นสาวน่าลงจิดูเอ็นดูเหีสวัสดีจาด้ายินดีด้วยนะน้องอ้นน้องนะจาจ้าขอบคุณจา้าทำเพลงกันหลายๆเด้อสาวน่าสาวอ้นจนะ้าคนข้างหลังแฟนสาวอ้นน้อยโบฮ่าฮ่าโบแม่นจ้าแม่นน้องชายสีมาสวยงามรอดีๆภูมิใจสีได้เมีย <laughs> เาวหน้าเกาะสาอ้นวน่า่ะวายแน่ห <Now, S 2> นาเหนาวหนาดีใจที่อ้นมีความสุขจ้าขอบคุณหลายจากผู้ใดอยู่ข้างหลังเบาภาพเดอ้อสุภาพเลยคนข้างหลังจีบจีบแน่จีบเลยเดอ้อพี่น้องเด้อสวัสดีเดอ้อดเป็นกระยากเล็ดจีบเป็นพี่น้อง เปิดช่องให้บ่าวภาพแน่เด้วจ้ามาซอยเวียกอ้ายร้ายๆกับพี่น้ากับพี่เปิดช่องหนึ่งหกับแม่อยู่บ้านเด้พี่น้องบ้านไกลกับดถเนาะมีรายได้ใส่เห็ดคปบุ้งเมื่อไดอืมจใจกับสาวอ้นสบายดีพี่น้องทางเก้าร้อยสิบสิบเลคนเด็กพี่น้อง ค,คนข้างหลังโสดบอสโดสดบา่าวนาคุซื่อๆน่ารักจ้าเจ้ากาเว้าวเป็นตาครับนาอบ่าวกาหน้าอินยาด้วยเด้อสา้อ้นจ้าขอบคุณขอบคุณในหลายเด้อขอบคุณเอฟซีที่เป็นหัวนมหมวกขาวข้างหลังหมดโควิดป้าจะไปขอมาเป็นลูกเขยเด้อ เซตรอบละหนี่งคนข้างหลังกระห้องกระคออย่าใครดาดกลืนไว่ๆพี่น้องเนี่ยสรุปแล้วได้พันญาย้อนท้ายปจากโลกไปยุแมนบอลเอฟซีถามว่าสรุปแล้วได้เมียย้อนเอฟซียุแมนบอลแมนเลยพี่น้องเอาแมนเอฟซีกับยุให้แล้วกับน้องชายกันพี่หมวกขาวกับยุใส่แล้วกระทั่งน้องนั้นต่อวันก็ เอาไปใส่แล้วพรมจิถามไปแล้วกดใส่กันเนะเาะไม่ว้ายะกวายังแหละเวลากินข่าวกินยังไงเขาหยุ่ใส่นะพีน่น้องดูคลิปทั้งวันเลยเจ้าขอบคุณจ้าหอมเลยหนาวปีนี้ที่ที่อุ้นมีคนกอดแล้วงานเ <c oughs> จ้าสารคนข้างหลังด้วยจ้า อย่าลืมที่พี่บอกนะดนอโอ้จ้าสุดร้ายพี่พี่น้อนทงทั้งพันคนลแล้วพี่น้องแยดห่วงเรื่องนี้นนนแล้วแยดกานั่งก่อนหอมน้ำสวัสดีเอฟซีขาดอย่างนี้นเนื้อ,อร์แลนด์ จากเนื้อจากเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ทั้งสองคนจ้าขอให้มีความสุขมากๆนะจ้าสบายดีพี่น้องทั้งร้อยหาคนดีพี่น้องพันหาพันหาคนเลยเนาะขอบคุณทุกคนที่เม้นคำวยพรดีๆมาหายทางโอนและกากาาเด้อขอบคุณผู้รลักผู้ใหญ่สุขุสุคนที่ซอย เงินผูกแขนฝากเงินผูกแขนออนไลน์มาขอบคุณทุกขทุกคนจนได้งานเรากจนสําเร็จลุล่วงไปโดยดีเด้อขอบคุณหลายๆุนี้ขอบคุณสุขทุกคนแล้วก็ขอบคุณเอฟซีน้ำเทียนบปัาบัวถิ่มคอยบึงคอยแย่งเฮาตลอดจนถึงจนถึงจุดนี้เนาะนั่นแหละจนถึงเฮาได้ผูกคล้องกัน เขาโชคขอไปด้วยอุ่นอันเม่นบ่ทันด้วยพี่น้องจ๋าขอโชคขอไปขออุ่นปลอดสบายเพราะไม่ได้ฉีดยางานวัน,นให้ให้เบานะฉีดให้หายเลยว่าจริงว่าจะดอก <c oughs> น,นี่ส่วนมากเอฟซีคนไทยแม่นจ้าแม่นและส่วนลายเป็นคนไทยส่วนลายกับเอฟซีคนไทย เจ้าบาเจ,จ้าสาวยังน่ออบมอ,อ,นนมอพระที่แรกกับเขาอยู่พี่าะพาทำพิงไา่าเนา้บุ๊มบนพามากินขอนะห็ัไปไล่ทดแล้วพอวากาน่ากับบัวเด็เคิดเมือมื่อ,นอ,นอนันนะะคคี้กะนาก็ผูกแขนแล้วก็ไปไปกินเบียร์ <c oughs> ไปไปหับแขกเลยพี่นนอะไปหับแขก แข็งนะครับแขกครับก้นเลยพี่น้องเป็นปู้ชมพระมงกงแม่พี่น้องทาานี้ก็จนหายพี่น้องกันหายเป็นภูมิใจใน้องห,อ,หอได้แล้วฉิตยาเข็มใหญ่จะเนี่ยซะเจะได้จะได้หาย <c oughs> ขอสองท่าน ในข้อสองถ้าเมียผิดให้กลับไปอ่านข้อที่หนึ่งน้องลุงไปไหนจ้าไม่เห็นเลยน้องนเได้พี่นอ้องน้องลุงนอนได้จ้าได้นอกนกันหลัอยางค่งงะตื่นเช้เาแท้ยังงานั่นยังกลางคืนอยู่พันเช้าเลยจ้าพี่นอ้อง ดีด้วยจากการนาตาอ้นขอให้มีความสุขมากๆเลยจ้าเหาคุณจ้าด้วยสินั่งกับบ่าวภาพโต <c oughs> ให้เขาหงอหงอเหมืนที่นั่งกับบ่าวภาพโตพูดดีเดื่อนนะจ๊พพจะพูนดีเดือนพูดดีเดือนเดี๋ยว๊เรากำลังท้องอยู่ได้วยโอ้ท,ท,อออท้อง<ท>อเจ้าเดือนแล้วพูดดีเดือนใกล้แล้วโอ้ใกล้แล้วบอาต่อเพื่นน่าจะใกล้แล้ว เห็นบอกแต่หึงแล้วนะจาหน้าสีจาให้เลยเร็วๆเถอะนะคนล้องรักกันอย่างมีความสุขนะลูกหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันเด้อจ้าขอบคุณหลายต่างนับพันกว่าเด้อผู้เบาหมวกขาวหล่อแท <c oughs> สาา้สบายดีเจ้าเบาเจ้าสาวไปได้เจ้าพึ่งสบายดสบายดีสบายดียดพี่พน้องทั้งร้อย,ยท้งพันร้อย <c oughs> ขอให้ลูกทั้งสองหักกันหันเด้อจ้าพี่อะไรพีนี้ขอให้ได้น้องให้น้องลุ่งเด้อเบาหน้ายาศกตายาหักเอาแต่แม่เด้อให้หักน้องลุ่งหักเหมือนพี่น้องกันหน้าบุ๋มเองคือลูกเจ้าของพากันใส่ใจน้องลุ่งหลายๆจ้า น้องชายบอมีเม um ี่ยโบโบมีเมียติดโมีจ้ะดูใจด้วยค่ะขอบคุณจ้าจุ๊กแก้มเจ้าสาวให้พี่เนบากันนาจบไว้เนาะมีแห้งกี่น้องมีแห้งก็ได้เป็นแล้วมีแห้ง เผื่อคนเรมีแหงกันสร้างเงาเดียวินาวคนหอมได้เพคนเรมีแหงกันแท้ผู้ว่าหมอกสีขาวเลยหน้านิสัยดีน่ารักกะหน้านิสัยน่ารักน้องลุงนอนนําแม่บอนอมื่อนี้แม่ละเดี๋ยวลุงนอนนําบอท้องแล้วอีลาอ้นน้องบอยู่น้ำแล้วอ้าว เราท้กแล้วจาจั่านเ,นานเห็นเรามินมาตอนนั้นว่าเราทร้องอนะรู้บอกเอ้ยแท,แทงบอกเรื่องใดเบาหนะขอให้รับน้องอ้นกับน้องลุงม,มากๆนะคะตาไก่สบายดีตาไก่ วันข้างหน้ามีอะไรให้หนึกถึงยังไนฉันมีไว้นะลูกป้าไก่ตื่นตื่น,ต,นตั่นกับลูกทั้งสองมากเนี่ยเป็นซ้ายัวาเป็นขวาช่วยกันสร้างนะลูกเบาแหอภัยแต่มีความสุขตลอดไปนะขอบคุณในหลายเดือขอบคุณถูกคําอวยพรเด้อจจากพี่น้องหาโอกาส ไปทำบุญสามคนพ่อแม่ลูกจ้า <c oughs> ยินดีด้วยจ้าดูคลิปทั้งวันขอบคุณเอฟซีทุกคนนะจ้าที่เขามาเบิ่งคลิปมือถือพ่นเจ้าให้หรือเจ้าเป็นวัดถ้าเป็นวัดเป็นวัด <c oughs> เอาหน้า สิทยาคืออะไรน้องชายบ่างหนะ้าต้องพูดเก่งๆจะได้ทำคลิปได้กล้องไม่ไอายกล้องมีจมงใจที่โอ้นมีความสขสัทธานึกถึงตอนที่นั่งกอดน้องลุงร้องไห้ต่อไปนี้ก็ให้มีแต่ความฝุขนหะนอ้นขอาคุณขอบคุณเจ็ดซี ที่อยู่เคียงข้างตั้งแต่พ่นแหละพี่น้องจนมาถึงตอนนี้ขอบคุณนตายเจ้จอิชาดีอ้า,ามีแห้งปะนะหนาจสั่งขอให้ฮะขอให้ห่างให้มีเด้อ คนะไรเด้อ <c oughs> <c oughs> มาเลยเ <c oughs> ิงค <c oughs> รับคนทางหลังจีเขินแทนได้นานนานน้องการหน้านิสัยน้ารักเอซีบอกให้ทำอะไรก็ทำแค่หอมยังมีแหงถ้ามากกว่านั้นจะมีแหงขนาดไหน คลิปตอนเข้าหอเลยเบ่มีคนว่างถ่ายเลยพี่น้องเป็นถ,ถ่ายลงเฟซเลยพี่น้องถ่ายนี่วะจะเอาลงเฟซบ่อตอนนั้นตอนที่ว่าจะอันนั้นจุ้งเข้าหอนะบ่มีคนถ่ายตอนนั้นนะม่นมีแต่ภาพที่ดูไปที่ก็มีความสุขไปด้วยหอมได้การหน้าแต่งงานแล้วไม่เป็นไร คุณจ่าพี่แอดมือนี้ดีอกดีใจนำหมูเจ้าหลายจนน้ำตาไหลเลยขอให้ขอบใจเอ็ดซีเลยเดีจังงงเป็นยังงกมาเพลงสาวอ้นน้องรุงตลอดไปเดินจากหน้าสุดรอได้นองเมาเฝาเจ้าสาวเมาเมาเมา,มา,มายอหลับเมาเอาหน้าขอให้หักน้องลุง คุณ <c oughs> ไปพักซะห้าทางจะเป็นวาดกินยาพาราก่อนนอนสองสามเดจ้าขอบคุณปลาไก่เ้ยขอบคุณทุกทา่จะไจด้ขังนอนแล้วข <c oughs> อลาไปก่อนเลย <c oughs> ขอบคุณถูกกำลังใจถูกแรงเชียร์จนมาได้ขู่ข้องกันแมขอบใจที่พี่นออ้อง ขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่สุข,ขุมสุขคนที่ให้การสนับสนุนในซอยเหลือเฮาทาั้งสองคนด้วยเจ้าขอบคุณหลายๆบ๊ายบายียมาาลล้กนนอออพ่ง